เหมือนเดิมกูตามล่าฝันเดิม
เมื่อรอยสักกูมีค่าแพงกว่าทองที่มึงใส่เพราะฉะนั้นต้องจำไว้มึงอย่าเสือก Fuck the po po มึงมองกูที่เปลือกก็ไม่ได้เสพติดยาแต่ bash bitch นั้นติดเต็ม โทษทีเสือบนคอไม่เคยสิ้นลาย ไม่พูดให้ดูดีให้สิ้นเปลืองน้ำลายไหล ให้มึงขีดเส้นใต้มองกูนะสกปรกแต่รอยสักกูมีความหมาย wow Black and white นะ full sleeve tattoo พ่อแม่นะฝั่งมันตก Lucky number twenty-two งาน art ไว้บนตัว That's the way we do รอยสักไม่มีของแต่ถ้ามันขลังก็ขลังที่ กู
Why you got a black out, yeah, I like that plain shit. กูยังมีชีวิตอยู่เพราะกู feel that pain, bitch. ถามว่ากูจะหยุดไหมอืม I never stop kid คิดดิคิดดูกูมายืนตรงนี้ได้เพราะอะไร กูเป็นกูไม่เป็นเหมือนกับใครๆ Self made ทำเองมึงจะทำไม Family proud ทำเงินเพราะจับไม่มึงพูดมากกูไม่ได้ยินนะตอนจะใบ
มีบางทีเขาไม่เห็นกับเราโดยที่เขาไม่รู้จักเรา
ดู bad boy แต่จริงๆ I'm so nice
เขามีมุมมอง
Einstein ยังยิ้มให้ no my right วัดคนเขาไม่ได้วัดกันที่ลาย 'Cause I'm nice.
Tat tat it up, wrap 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 it up.
หมึกดำมันเต็มตัวเหมือนกูมีของขลัง
Tat tat it up, wrap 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 it up.
ความหมายมากมายฝังลงในผิวหนัง
บางที เขา
Tat tat it up, wrap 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 it up.
เห็นพฤติกรรมจริงเขาอาจจะ
กูเดินมาไกลกว่าความเชื่อไม่คิดกับหลังหัน
มีความคิด
Tat tat it up, wrap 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 it up.
เปลี่ยน ไปใน
ทุกวันยังเหมือนเดิมกูตามล่าฝันเดิม
Yeah กูมี kush อยู่ใน backwood smoking พิษภัยต่างประเทศขนาดที่มึงยังแซะกู
ผมก็เพิ่งหัดทำนะแม่
คนในแก๊งมีแต่ tattoo พี่พ้องน้องเพื่อนนั้นอยู่ behind my back กู ที่มึงเห็นนะไม่ใช่ใคร yeah me that's
ให้ทำของตัวเองอ่ะ ลง ได้ลงในช่อง ให้เยอะกว่าที่ เราเอาความสำคัญลง มันจะ น่าเป็น จุดว่าเออช่องนี้ของเรานะอย่างนี้มันเป็นชีวิตของเรา เพราะว่าเป็นความแตกต่างอ่ะแม่อันเนี้ย ตามช่องผมทำให้เราอ่ะ